เอาพาเดินป่าชมหินสวย เดินป่าพาชมธรรมชาติ ชมหินสวยงาม ชมหินสวยงามธรรมชาติ เดินป่าพาชม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา ชมหินสวย หินสวยงาม พาชมหินสวยงามธรรมชาติ โอ้ ร่องหินแตกพี่น้อง ร่องหินแตก ชมร่องหินแตก หินสวยงามนี่กระแตใต้คอนผม กระแตใต้คอน พาชมร่องหินแตก ร่องหินสวยงาม ธรรมชาติ ธรรมชาติ โอ้นี่กระแตใต้คอนผมนะ กระแตใต้คอน กระแตใต้คอนสวยงาม สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมร่องหินแตก โอ้โป้งเลยขอพี่ พาเที่ยวร่องหินแตก ชมร่องหินแตก สวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา นี่กระแต กระแต กระแตไต่เขาหลายครับพี่น้องกระแตไต่เขา ไต่เขา สวยงาม กระแตไต่เขา ร่องหินแตก พาชมร่องหินแตกงามครับ แต่ไต่เขา นี่กระแตไต่ขอนด้วย สวยงาม กระแตไต่ขอน พาชมร่องหินสวยงาม ธรรมชาติ ร่องหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา สวยสวย สวยงามสวยงาม ธรรมชาติแต่ไต่ขอน แต่ไต่เขา ธรรมชาติบ้านเฮา นี่ก็แต่ไต่เขาหลายครับ แต่ไต่เขา สวยงามสวยงามเดินป่าพาชม หินสวยงาม พาชมร่องหินสวยงาม ร่องหินงามน้อง ร่องหินงาม ธรรมชาติ ร่องหินงามธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่พี่น้องงามบ่งามคนเห็นมาก งามหินสวย ธรรมชาติบ้านเฮา อ่ามาถึงนี้ช่วย ติดตามให้พระอาจารย์ด้วย สวยบ่พี่น้องสวยบ่สวยไหมคอมเมนต์มา บรรยากาศสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา